มาเกินสองนี่
สิบสามคน สามประคอส
เอาพี่เปียงหนีกูไปแล้ว อ้าวอันนี้ดวนนี่วะเนี่ยอ้าวโมไม่อยู่นี่เหรอ
อ้าว
โอ้ยออกดีกว่า
อุ้ยเปลี่ยนปืนดีกว่าปืน
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาอยู่กันสี่คนแค่ยกสควอตเขานี่วะเนี่ยได้ความละได้ความละ
ก็มาดิครับ
ไม่อยากเล่นตะข่าย เดี๋ยวจะโดน
เก็บ เก็บตะคอมตัวละบาทอะ
เฮ้ยแต่ของเอามาสักยี่สิบเลยแบ่งกัน
เรียนเหลือสี่สี่แล้ว
ก็มาดิครับ
เออ สี่แล้วเออเนี่ย
เดือตัว
ตัวตัว มีเขียนแล้วด่านนะกูยังไม่เห็นเลย
ดู ดูเวลด้วยดูเวลผมก็ชนะแล้ว
อ้าวด่านนี้ด้วย
เฮีย
หัวร้อน
เคเวลก็ชนะแล้ว
ทำไมหนูไม่อยู่สควอตกับพี่เนี่ย หรือว่ายังไงสี่คน
คนมันน้อยไป ตายแน่เลยเสือเอาสไนมาด้วย
ตายแน่ก๊อตมึงอะโดนกูยิงตายแน่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
ทำมาเป็นพูดเสียรัศใน
อันแน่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 กูบอกแล้วไอ้ก๊อตตายแน่มึงอะ
เอาเว้ย ไปไอ้ชอต
โอ้ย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 
อ้าวโง่นี่ว่ะ
เก่งเชี่ยเลย ใครฆ่ากู
เฮีย
ไหนล่ะ
ฝรั่งมาทำอะไรตรงต้นไม้วะ
รดน้ำอยู่เปล่า
อืมกลายเป็นปุ๋ยเลยรดน้ำอยู่
เฮียแล้วคนอย่างน้อยแต่แบบอย่างกว้าง
<laughs> มันไม่มีอะไรที่แบบไปจอยคนอื่นได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิโอ้โหเพิ่งจะเกิด
ไอ้เหี้ยได้แต่ฝรั่งอ่ะไม่ได้คนไทยเลยอ่ะ
เต้นให้กูดูหน่อย แบบเลย
นี่ไงเต้น
ฆ่า
นี่
แล้ว
กูไม่เหี้ย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้มีคน ไอ้เหี้ยฝรั่งอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่เอา
แล้วฝั่งนู้นมีสี่ฝั่งเรามีแปดแล้วอะ เกมมันล้าน
เกมก็อยากดูไงพวกเคียนี่มันจะไม่ออกจริงๆเหรอ
เสนอยิงใครวะ
ฝรั่งแม่งได้แต่ฝรั่งไม่ได้คนไทย ไอ้สัตว์ฝรั่งลอกแล้ว โตเครื่องบินนะอัด
อะไรยิงอะไรช่วงนี้
เยอะจัด วิ่งไปไงก็เจอแล้วตอนเนี้ย
ใครวะ
เฮ้ยตะเนยเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะกระโดดแงกๆกันละเห็นกระโดดแงกๆกันละ
มาดิยิงดิ
เหี้ยทำไมคนเหลือแค่นี้วะ
อ้าวอลิสา อุ้ยไอ้เหี้ยใครปาระเบิดวะ
ทำไมคนเหลือแค่นี้ ยิงกันยังไง
เขายิงกันอยู่สองคน เรื่องงงแดกอยู่
โอ้โห ครบร้อยสามสิบแต้มพอดีพรุ่งนี้เช้า
เงี้ยไออาร์ตมันจะมาหลอยตูดกู กูรู้แล้ว กูรู้สูตรแล้วไอ้อาร์ตมันจะมาหลอยตูด งงดิงงดิกูจุกไปจุกมา เฮ้ยยังไม่ได้ยิงฝรั่งเลยวะยิงแต่คนไทยนี่เป็นไง
โอ้ยอยากเจอจริง
ก็เปิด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 เกมมาก็ไอ้ก้อนหัวแตกอ่ะ
แบตจะหมด
มาเจอให้มาอาร์ตมา
อ้าว
มามา ไอ้ไอ้เหี้ย
ๆมามา
กูหลง ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นะผมวิ่งอ้อมบันไดนี้ไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยผมนึกว่ามีกระแพงไอ้ทันไม่ทะลุออกมาได้
ไอ้ก๊อตแมนนิ่งกันปะ
หาคนไม่เจอ
โอ้ต้องยืนหากันเลยเหรอ
อืม นู่นนู่นเกิดทางเครื่องบินแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ยไอ้ก๊อต
เฮียได้แต่ฝรั่งจริงนะเนี่ย ได้โมไปตัวนึง
คอมวิ่งลง F ไปแล้วไม่ลง E ไปแล้ว
เอื้อ
คือเจยอด
ไอ้ก๊อตมึงรู้ได้ไงวะ
เอ้ยตาม
โต๊ะออกแล้วว่ะ
นู่นนู่นเกิดดีแล้ว
น่ะรู้อีก ยังไม่ทันกดเกิดเลย
นู่นนู่นเกิดว่าหลังบ้าน
เดี๋ยวไอ้ก๊อตมึงรู้ได้ไงเนี่ย
ฝังกระสุนใส่ตะคอมแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้ก๊อตเกิดไหนมึงรู้หมดเลยเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ในบ้านนั่นแหละ
หลังบ้านเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหม อยู่ไหน
ฮันแน่ฮันแน่ อือโอ้ยก็มาอยู่นี่เนียงถึงว่ารู้ได้ไงวะ
ในบ้านล่ะ เกิดเครื่องบินแล้วนะคอม ไม่เกิดเครื่องบินก็เกิดตรงอีนะ
บินไม่มีนะไม่เห็น
กูเอง
ดูดิผมอยู่เครื่องบินนั่นแหละ
นู่นอยู่ตรงกันอยู่กันตรงอีน่ะ
เล่นสนุกมึงเชิญรถแข่ง ตายสามแล้ว
เฮ้ยอาร์ตเห็นแล้วนะอาร์ตเห็นแล้วนะ เนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย นี่ไง ไม่ตาย
ออกไปตาย
ไฟตกเลย
เป็นจุด
กูยิงมันไม่ตาย
ฝนตกทำไม
โอ้ยไม่ได้เจอตะคอมเลยว่ะ
เหี้ยแดก
เกิดที่เดิม บ้า
มึงรู้ได้ไงเอ็งไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมึงจะเอาให้ไหมก๊อตมึงจะเอาวะมาดิไอ้ก๊อต
ไม่รู้บันไดเกียนแล้ว
ในบ้านมีคนเนี่ย
หนูเอง
อ้าวโม
เกิดเครื่องบินแล้วมั้งตะคอม
ไม่เห็นสนุกเลยอ่ะยิงกันเองอ่ะ
เฮ้ยสนุก
ไม่มันเลย
สนุกจะตายโม
โอ้ตะคอม
เฮ้ยก๊อตเอามาดวลกันใหม่ได้ก๊อตดวลกันใหม่ได้ก๊อตกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่เห็นปะเนี่ยเหี้ย
โดนไม่ได้
นี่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 
เห็น เกิดอยู่สองสามที่นั่นแหละจ้ะ
ก็ไม่ยิงไปเก้าตัว
แอดมันไปรอจุดเกิดเลย
อืมจะรอแทงผมอย่างเดียวอะ
ไอ้เหี้ยฝรั่งอยู่นี่ช่วยด้วย
บ้าน ในบ้านโพหน่อย
วิ่งไปข้างหลังแล้ว
เครื่องบิน
ไอ้ก๊อตมั่วแล้วตอนนี้ก๊อตมั่วแล้วไม่ใช่เครื่องบินแล้ว
ใช่คนอยู่บนเครื่องบินบิน
เกิดบ้านอะตะคอมเนี่ยตรงนั้นอะ
ไอ้อาร์ตวิ่งมาแล้ว
เขายิงอยู่สองนัดเองอ่ะ กูไม่เห็นคนที่เขายิงมาในระเบิดเขา mark ตัวหนูด้วย
โอ้โคตรผิวอ่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
โมไม่เอาระเบิดยิงเอ้ยระเบิดปลา
โหกูยังไม่เห็นเลยว่าเขาอยู่ตรงไหนกูก็วิ่งอยู่เนี่ย
อืม
ใครใครหลบอยู่ในบ้านอ่ะกล่องกระสุน บ้าน ชั้นสองแหละ
เล่นกันไปก่อนก็ได้แต่ผมพักแป๊บนึง
แต่คอม
พี่โอบอกว่าไม่สนุกแล้ว
เรียกเลยไหม บ้าน
กินข้าวก่อน
อยู่ในบ้านหลังนี้แหละเห็นวิ่งอยู่คนแต่ไม่รู้ออกไปยัง
หาดีๆไอ้ก๊อต
ยังยังไม่ออกยังไม่ออกชั้นสองแล้ว เอ้ยฝรั่งมันใครวะ
ไม่ใช่ก๊อตไอ้เหี้ยกลัวมีดแทงไม่ใช่ว่ะ
ไม่อะ น่าจะคอมเกิดอยู่ไอตัวนั้นนะ
อืม
กูวิ่งไปไหนตั้งไหนละ
ไม่ใช่ว่าแกจะเกิดอยู่ไหนตัวนี้พอไอตัวผมยิงไอตัวนี้ที่ไหนแกจะมาใกล้ๆนี่ อยู่สกอตเดียวกันนะสิ โอ้สไนล่อหัว ยืนนิ่ง
ไหนวะก๊อตโบอยู่ไหนวะ
อยู่ทาง
อ๋อบ้านใช่ไหมโอเค
มองไปทางบ้านอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
มาพี่โมผมลุกขึ้นมาแล้ว
โมวิ่งไปไหนโม
โอ้ย
ช่วยด้วยเพื่อนไอ้เหี้ย
เดือดตายไปแล้ว ดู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 จะตายแล้วแหละยิงไม่โดนนะ
โอ้ปืนสั้นไอ้เหี้ย มันสร้างบ้านบังได้ไหมเหมือนฟอร์ตไหนอะไอ้สัส
เฮ้ยเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
เฮ้ยเสียง
แล้วคอมไปเกิดไหนวะ
เสียงไมค์ใครดัง
ยิงมาได้ตะคอมเนี่ยตะคอมไปแอบอยู่
ไอ้เหี้ยได้แต่ฝรั่งไอ้สัตว์เอ้ย
บ้านเธอแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้น ไม่ใช่ตะคอม
อ่ะมันรู้มันยิงกูจนจำชุดได้ละ
ไอ้สัตว์ไอ้ปืนสั้นไอ้เหี้ย
โม
ทีทัศน์จะโดนกับปืนสั้นเหรอ สัตว์
เหี้ย
แล้วตัวตะคอมแต่งชุดผู้หญิงนะเสือกเหมือนตัวแก
เฮ้ยก๊อตกูเห็นแล้วนะระวังหัวแตกแล้วก๊อต
ผมก็อยู่ที่เดิมมาแหละผมคอยส่อง
ไอ้เหี้ยโดนฝรั่งล่อไอ้เหี้ยเอ้ย
นู้น ยิงไม่โดนโดนนัดเดียว ยิงจุดแดงๆให้ แหมใครสไนอยู่นู่นวะเนี่ยเงียบจัง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
การ
เฮ้ยเห็นไอ้ก๊อตอยู่
หาจากนี่แม่งตัวใดกันจริงๆว่ะ
ไอ้ก๊อตอยู่ตัวเครื่องบินเนี่ยก๊อต น่ะยก
มันจะจบ
เออ
ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา
ตอนไหนวะ รอเวลา รอเวลาจบใช่ไหม
อืม อยู่กับตะเนย
ไม่รู้เลยแม่งไม่มีดี
เลยกระโดดตัวตะคอม
คนมันน้อยเกินดูดิสี่คนไปยิงกันได้ไงวะ เฮ้ยอาร์ตเก่งๆยังหาผมไม่เจอเลย
นู่น หัวแตกก็ยิงเข้าไปเก้าสามไอ้ตัว อาร์ตจัดไป
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ปัดคอ
ตรงนี้ผมแถวนี้ตัวนึง เนี่ยอยู่ในบ้านนั้นแหละ วิ่งอยู่แถวบ้านนั้น รถเห็นไหมเห็นไหม วิ่งเข้าหลังบ้านแล้ว
โมต้องไปหาที่แอบซุ่มยิงแล้วแน่เลยอะ
อืม
จริง
เงียบๆเหรอ
เออ
ไอตัวนี้จะคอมไปไหนนะ เขาจะจะคอมมันจะค่อยๆย่องมาปากเรา
โอ้ย
เห็นไหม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 ตัวนึงเนี่ย ตัวเนยเนี่ย มีตัว ลูกหมดว่ะรอดไหม บ้านเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม
เอีย ไอ้สัตว์ โอ้โหอยู่กันสามตัวตรงนั้น
รออยู่ไง
เออจะคอมไม่เอาสไนวะเว้ย วิ่งจะโดน
เราแสดงมาแข่งกันวะล่ะ
โดนโดนวิ่งมากันเลย เอ๊ะพี่โมยิงมาว่ะไม่เห็นด้วย ยิงมาจากทางเนี้ย ไอ้พี่โมเออ เราเห็นในบ้านนะ
ไอ้การ์ด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออจะตอบผม
อะไรคุณเนยคุณจะดวลปะล่ะ มาดิโอ้โหปืนตัวเนยแม่ง
มาดิ
กลจัดจัด
ฝรั่งชุบกูหน่อย
เฮียกูเลยอาแทงกูว่าแล้ว
เป็นตัวล่อ
กูนึกแล้วมันต้องวิ่งมาแทง
มีคนอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เล่นอะไรก็ไม่ปลอดภัยเลยกูตอนเนี้ย
ไอ้โมแน่อยู่บ้านเนี้ยเนี่ย
ไปเราส่งหน่วยจู่โจมจู่โจมไปแล้ว
เดี๋ยวส่งหน่วยซิลเข้าไป
ระวังหน้าสองเทิร์น
ไอ้สัตว์ได้นัดเดียวไอ้เหี้ยอัด
นี่
อ่านไหนวะไอ้สัตว์
อันอันนี้คือแคสแคสว่าชื่อหรืออะไร
ด่า
เออแค่ชื่อแค่ชื่อ
อ่าน อ่านชื่อเจอพอดีไอ้เหี้ย ขอโทษนะด่าให้ไว้สัตว์
ไอสัตว์เอามีดแทงตะคอมไม่ตาย โอ้ยใช้ปืนนี่แอดอยู่นี่
ขอโทษนะ
พี่เปียงจอยกลับมาอีก
ฆ่าได้นะฝากย่อยนะย่อไปเมื่อกี้
เออแต่คอมวิ่งรอบบ้านเลยเนี่ย
มาดิ
เขาทำอะไรวะพี่ดูเขาเล่นเป็นทีมเวิร์กดิเราไม่ได้คุยกันเลย
โอ้ย
สองคนสองคนนะสองคน
<laughs> มีได้ตาย
แต่คอมวิ่ง
เฮีย
ตัวนึงเออ
พี่เปียงจอยมาละจอยมาให้โดนยิงอ่ะ <laughs> มันมีสี่คน
ตุ๊ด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 
นี่ตรงเครื่องบินตรงเครื่องบิน ตรงเครื่องบินตรงเครื่องบินอะไร
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะยิงอยู่เลย เออ
โบไงหัวแตกเลย
มันไม่มีแบบหนึ่งหนึ่งเหรอวะพี่
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งแบบหลายๆคนทีมเดียวอะ
หนึ่งหนึ่ง เนี่ย
ทีมเดี่ยวคืออะไรวะ
ยังไงวะทีมเดียว
ทีมเดียวอะพี่
ก็มีกระสังสอง
ทีมคำว่าทีมนี่ก็คือหลายคนนะ
แบบไม่ใช่ทีม
เฮ้ยตะคอมจะนายมา ไม่เห็นด้วย
อีสัตว์ตก
นู่น
เห็นละ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วหนีอะครับ
ไข่วะต้นเนยยิงไข่วะ
ไม่รู้ ไม่น่าใช่แต่คอม
ยิงหนู
เล็งกล้องนานไม่ได้เลยอัดวิ่งก็วิ่งไปแทง
นี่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 
มีใครยิงอยู่ในบ้าน เฮ้ยยิงกูมาแล้ว
เข้ามา
ขวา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 มาวิ่งมาแล้วตะเลยขวาวิ่งมาแล้ววิ่งมาจากข้างหน้านั่นข้างล่างเลยนะ หลบไปหลบไปอยู่ตรงนี้
ช่างแม่งปล่อยแม่งวิ่งไป
วิ่งไป จะคอมเอาสไนไอ้นั่นมันเล่นอ่ะ
เฮ้ยทำไมคนโดดมาจากบนท้องฟ้าเต็มเลยอ่ะ
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนป่ะ
มันโปรยอะไรลงมาวะ
คอมอยู่ไหนวะทำไม ตรงนี้ตัว วิ่งอยู่หลังบ้าน รถ
โอ้ย โอ้โห
ยิงใหญ่เลยหาไม่เจอด้วย
เออนั่นดิ
แต่ไหนหัวระวัง
นี่มันตัวละ มันตัวร้ายในนี่นี่หว่า American Sniper อะ
อืมหาไม่เจอ
ชื่ออะไรนะ
บ๊อบดีสแน็คแก๊ก
รู้ตัวอีกทีก็ระวังหัวระวังหัวแตกกันรู้ตัวอีกทีเนี่ย
ไม่ใช่คนเรื่อง
เดี๋ยวยิงมาใหม่ดิ
เอออยากหัวแตกอะครับนี่ไงเห็นแล้ว
นี่ บ้านนี้บ้านนี้
เอ้าระวังหัวแตกนะครับ
เหี้ย
โอ
เฮ้ยไป้
ย เชี่ยลูกบดแป๊บนึง
บ้านเดิมนั่นแหละแถวบ้านเดิมไปหน่วยซิลจัดการ หลังบ้านนะยิงกันข้างหลัง
ใครระเบิดบ้านวะ
พี่โมป่ะนะวิ่งอยู่ริมน้ำ
ไม่รู้
เออแหละวิ่งใหญ่เลยนะตะคอมมัน นั่นน่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยที่พอเอาทนายมาเงี้ยแต่มันเกิดใกล้ๆยาอัน
พี่โม ดูตะคอมดิ เอาพี่เปียงนี่หว่าไอ้ยังไม่ใช่พี่โม
เสือมาเกิดซะใกล้เลย
นั่นนะมาอีกแล้ว ไอ้เข็ดไม่เข็ดแล้วเราอะ
เฮ้ยให้กูได้มีชีวิตรอดหน่อยกัน
วิ่งไปทำไมออมมาทางนั้นอ่ะพี่เปียง พี่โมดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปียงเอา support เอา
นี่นี่ตะคอมอยู่นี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 ่
มีคนวิ่งอ้อมมาทางซ้ายสุด
ไม่ใช่ว่ะ
แต่คอมมาวิ่งอ้อมมาซ้ายสุด ไอ้เคียเขาจะเอาวิ่งออกมาตูดตูดเนี่ย ระวังนะมาทางซ้ายตัวนึง
ไอ้ก๊อตมึงโลกอะไรเนี่ยกูยังไม่ทันไปไหนเลย
เฮ้ยมีคนมีคนตรงตีนอัดระวังข้างบนมีคนไอ้ก๊อตมึงข้างมึงเห็นละ
ไอ้เหี้ยกูออกนอกเขต มันวิ่งอยู่คนนึงไม่รู้ใคร
ใช่ใช่มีวิ่งอยู่คนหนึ่ง พี่เปียงไอ้อาร์ตเอามีดแทงตายไปแล้ว
มีหมออยู่ด้วยนะ
แทงหันษาแทงหันษา ไม่เอาแทงหันษามาแทง
อยู่นู่นอยู่นี่
อะไรนะคุณเนยดวลปะล่ะดวลปะล่ะดวลปะล่ะ
ยิงพี่เปียงอยู่ไม่โดนหรอก
เอาหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหน
โอ้ยยิงอีกจุดหนึ่งไม่อยากสู้ด้วยหรอก กลัวจะเสียใจมาเปล่า มาดิมามามา
มา
มาห้าสิบวิ
เฮ้ย โอ้โหมึงยิงเป็นจอห์นวิกเลยเฮ้ย ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมึงยิงกูเป็นจอห์นวิกเลย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่เรือนี่ไง
อ๋อ
เฮีย
อ้าวตายคู่สองตัวทะลุกัน
ไอ้เหี้ยยอพี่เปียงด้วยตะเนยอะ
ไอ้อาร์ตไปกระโดดเป็นจอห์นวิกเลย
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อยู่ไหนวะตะคอม
มีคนเห็น
ใส่ตีแตก
ไม่เยี่ยพี่เปียงหนีไปแล้ว <laughs> ใครไปย่อแกวะ
ตะเนยอะจะย่อ
ขออภัยด้วยครับพี่เปียง ไม่ได้ย่อพี่เปียงนะครับย่ออีกคนหนึ่ง
หน่วยซิลล่อสามสิบแล้วหน่วยซิล
สามสิบตายเก้า ไอ้ก็ตายรอบเดียวตายรอบแรก
ไม่รู้ผมยิงหัวแตกอะ
ฟุกฟุกฟุก
บอกกี